โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนชาว Minecraft Mini World Free Fire Garena ROV ชัยนาทกรุงเทพปทุมธานีอุทัยเชียงใหม่เชียงรายไทยแลนด์เดนมาร์กสิงคโปร์เกาหลีจีนกันด้วยนะครับเอาเป็นว่ากูสวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามาดูคลิปนี้แล้วแหละก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับผมแตมเมอร์วันนี้เราอยู่ใน Mini World Block Art นะครับซึ่งวันนี้พี่ใส่ชุดมาโคตรเท่เลยเป็นชุดหุ่นยนต์นะครับ ชื่อถึงคนมีครับไม่ใช่โอเคก็วันนี้เปิดมุมมองให้ดูไม่ได้นะเนี่ยมาล็อกมุมมองไว้นะครับพี่เปิดไม่ได้นะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น map นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map ก่อสร้างนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ map ก่อสร้างธรรมดานะครับมันเป็น map ก่อสร้างกระโดด ที่คนไทยสร้างนะครับเขาบอกว่ามี10ด่านง่ายๆยาก ยากคนก็เล่นไม่ผ่านอะไรของมันวะมี10ด่านง่ายๆยากคนก็เล่นไม่ผ่าน what ง่ายๆยากคนก็เล่นไม่ผ่านกูงงเลย ถ้าจบแล้วจะมีดาวให้เก็บคุณคิดว่าแบบนี้ยากหรือง่ายสนุกหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้นะครับขอให้สนุกถ้าเกิดนอกแมปวิ่งไปที่โทเทมอะไรวะผมงงกับคำพิมพ์เขาเหลือเกินนะโอเคเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดว่าแบบนี้ยากหรือง่ายก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่าเฮ้ยเวลามันเดินไปนี่หว่าดูข้างบนหัวดี17นาที What the fuck มีเวลาด้วยโอเคครับเราไปเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่า ไปกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง100ไลค์แล้วก็กด subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคมาแล้ว จริงๆต้องกระโดดทีละขั้นแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยเพิ่มน้ำให้แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ยอ๋อ ห้องนอนครับให้นอนให้นอนจัดไปดิให้นอนอย่างนี้ก็แจ่มและแหลมกันเลยทีเดียวโอ้โหเวลาเดินโคตรไวเลยเย็ดโด เวลาช่วงนี้นี่คุณผู้ชมว่าไหมว่ามันผ่านไปไวเหลือเกินเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยท็อตเหรอ เวลามันผ่านไปไวนะครับ แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนมีนาอีกแล้วเดี๋ยวก็สงกรานต์พอสงกรานต์แป๊บเดียวก็เดือน5แล้วก็เรียนแล้วก็ปิดเทอมอีกโอ้โหปีหนึ่งโคตรไวเลยเผลอแป๊บเดียวนี่จะเข้าเดือนที่4แล้วนะครับผมว่าเพิ่งปีใหม่ไปเองนะคุณผู้ชม ไวเกิน ไปทางไหนวะเนี่ยที่จริงขายลงทีละขั้นได้นะครับแต่ว่านี่ไงน้ำผมลงน้ำเลยดีกว่าก็คนมันเพ้อนะครับอยู่แล้วเฮ้ยเอ้ยเราว่าเกือบตกแล้วก็เป็นห้อง อ๋อห้องนอนนะครับ โอเควันนี้ขอรีบเล่นแบบโหดๆหน่อยนะครับเพราะว่าพี่มีธุระตอนบ่ายนะครับโอเคตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่ตอนเที่ยงคือตอนบ่ายพี่มีธุระที่จะต้องไปนะครับคือวันนี้ก็จะเล่นแบบโหมดเอาจริงหน่อยนะครับก็จะโหดๆหน่อยอ่ะ โอเคมีห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนโอ้โหแมปนี้โคตรใหญ่เขาสร้างได้ไงวะเนี่ย แจ๋ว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 ใครคิดว่าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจคนสร้างแมปด้วย ใครไปทางนี้ เอา แล้วก็มีห้องนอนอีกแล้วจะให้กูนอนตรงนู้นทำพรือ ให้พี่นอนตรงนู้นทำพรือโอเคครับตรงนี้มีทางกระโดดขอกินไก่ไปหน่อยแล้วกันไหนๆเขาก็ให้ไก่มาแล้วโอเคไปทางไหนต่อนะ แล้วก็มาทางนี้พอไปทางนี้ อ๋อมีห้องเว้ยน่าจะให้กระโดดเข้าไปครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวโชว์สเต็ปโหดซะหน่อยฮะปึ๊บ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  เป็นไงแล้วนักกระโดดมายคราฟเก่านะครับใครคิดว่าพี่กระโดดโหดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วย คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะครับว่าในเกม Minecraft กับ Mini World เนี่ยใครเล่นแมพกระโดดเก่งที่สุดมันก็ต้องพี่เราโอเคเข้ามาครับโอ้มีห้อง ลับเหรอ ห้องลับเหรอไม่น่าใช่เด้ออ๋อนี่ห้องเปิดอยู่ อ๋อนอนได้นอนได้ แล้วตรงนี้นะอ๋อเป็นห้องเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วห้องนี้อ่ะ รู้เหมือนว่าจะไม่ใช่ห้องอะไรสักอย่างนะครับ หรือเขาให้ไปทางนี้วะ น่าจะไปทางนี้ครับตอนนี้เราวิ่งเร็วนะเพราะว่าเราแดกไก่ไปนะครับโอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยบอกเลย14นาทีแล้วเหรอเหลืออีก14นาทีแล้วเหรอ ไวเกินเวลาโอเคเข้ามาแล้วนี่อะไรปุ่ม อ๋อหรือว่าไอ้ห้องตรงนู้นมันจะ ให้เราไปมากดปุ่มเปิดหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับ ไปดิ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 ก็มาดิครับเหมือนเก่งเหมือนเก่งอ่ะมาครับผม อ๋อจริงด้วย ห้องมันเปิดห้องมันเปิดเดี๋ยวขอเล่นไว้หน่อยวันนี้มีธุระมีธุระครับคุณผู้ชมโอเคนอนอันนี้ด่านเท่าไหร่แล้วกูก็ไม่รู้นะ ผมไม่น่ากินน้ำยาวิ่งเร็วเลยมันวิ่งเร็วเกินนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพีชโกงอีกแต่ว่าพี่ก็มีสเต็ปดูสเต็ปพี่ดูสเต็ปกระโดดครับ เท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าใครเล่น Minecraft แบบกระโดดโหดนะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเกม Mini World นะฮะแต่ว่ามันก็เหมือนกันนะครับก็ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดได้ทางสไตล์ล่างคลิปได้เลยนะครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ให้ซึ่งมันโหลดฟรีนะครับ โดดไปทางที่โดดได้โอเค ปึ๊บยังไงวะ อ๋อทางนี้ลองไปทางนี้สิ เฮ้ยแต่ว่าทางนี้มันสูงมันน่าจะกระโดดได้นะ นี่ไงได้อ๋ออันนี้มันต่ำลองกระโดดนี้อ๋อกระโดดไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ให้เราไปทางที่มันกระโดดได้แล้วนี่ทางไหนวะเนี่ย อ้าวอย่าบอกนะว่า กูรู้กลับมาทางเดิมฮึบโอ้โหเกือบตก ไม่มีน้ำยาวิ่งเร็วแล้วหมาหง่อยเลยแต่ว่ายังไงผมก็ยังเล่นได้อยู่ต่อให้ไม่มีน้ำยาวิ่งเร็วไม่มีน้ำยา เอ้าเฮ้ย what เดี๋ยว จริงๆผมต้องกระโดดไปทางนู้นแล้วผมกระโดดกลับมาทำไมวะทุกคนโอ้โหเบอร์แล้วกู เหมือนมึงเหวอ
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยผมจะกระโดดกลับมาทำไมก็ว่าอยู่ทำไมทางกระโดดกลับมันแปลกๆไปทางนี้ครับผมปึ๊บ แล้วก็ไปทางนี้ครับเราก็ต้องดูว่าตรงไหนมันสูงเนี่ยอย่างเงี้ยมันต่ำตรงนี้มันสูงก็ไปทางนี้ โอเค ไปตามที่เขาบอก ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทางนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ ได้อยู่ โอเคเลี้ยวโอ้โหทางมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยคนสร้างแม่งโคตรขยันนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ผ่านว่ะ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ซ้ายนิดนึง โอเคครับผมผ่านเป็นที่เรียบร้อยนอนแป๊บหนึ่งครับ จัดไป แล้วก็ไปทางนี้เนาะ มันจะจบด่านยังวะไม่รู้นะครับแต่ว่าจัดไปดิก็มาดีครับก็มาดีครับ ดูจาก step เฮ้ยเดี๋ยวเกือบตก <laughs> ดูจาก step ก็รู้แล้วว่าข้านี่มันโหดที่สุด เขาบอกว่าผ่านหลายคนผ่านไม่ได้หรอเดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกที่ผ่าน map นี้ให้ดูเลยคนแรกเลย จัดไป นอนดินอนดิ นอนไปแล้วไปทางไหนต่อตรงนู้นมีเตียงด้วย ไปครับผมไปครับผมไปดิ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 โอเคโอเคโอเคแล้วก็ลงเหรออึ๊บ เกือบตาย ด่านสุดท้าย what ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โห ด่านสุดท้ายบอกเลยว่าโคตรสูงนะครับโอเค ไปเดี๋ยวขอตายก่อนให้น้ำยามันหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าพี่แตมโกงนะครับแต่ว่าเขาเอามาให้ใช้เราก็ใช้นะจ๊ะ ไปครับด่านสุดท้ายก็มาดีครับเดี๋ยวขอเก็บอาหารก่อนรู้สึกว่าขอถือมือเปล่า โอ้ย มึงจะเก็บอะไรวะเนี่ยโยนทิ้งไปโยนทิ้งไม่ได้ โยนทิ้งไปก็แล้วกันโอเค นี่ดูแขนดูแขนผมแขนหุ่นยนต์บอกเลยโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้กินน้ำยาวิ่งเร็วมาแต่ว่าเราจะเล่นโดยไม่มีน้ำยาวิ่งเร็ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขาดมันไปเราก็ไม่ตายนะครับโอ้โห นี่นะไม่ตายชิบหายเอ้ย เฮ้ยเหลืออีก10 นาทีวะ เดี๋ยวเหลืออีก10 นาที ไม่ ต้องผ่านกูต้องผ่าน กูต้องผ่านต้องผ่านดิ มาดิครับก็ มาดิครับโอเคครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย โอ้โห กระโดดไม่ได้หัวติดครับเมื่อกี้นี้ เวรกรรมกูแล้วดิ กระโดดไม่ได้ครับหัวมันติดเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหม เฮ้ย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 แมปนี้มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ ก็มาดีครับ โอเค อันนี้กระโดดไม่ได้ครับหัวติด จะให้เราไปทางไหนอะ เอา เฮ้ย กระโดดไม่ได้ครับหัวติด เดี๋ยวลองกินต้องกินไก่แหละ โอ้โหไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยว เราขอใช้น้ำยาไปเลยครับเพราะว่ามันจะได้เร็วหน่อย ยังไงเราก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเราก็กระโดดผ่านแต่ว่าผมอยากรู้เหลือเกินว่าไอ้ด่านนั้นมันจะไปยังไง อึ๊บโอเคโอเค โอเคหรือต้องกระโดดแบบไปเลยวะ ต้องกระโดดแบบจากอันนี้ไปอันนู้นเลยวะไม่แน่ โอ้โหเฮ้ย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 เมื่อกี้มันได้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันทะลุบล็อกได้นะครับโอ้โหแล้วกูติดลาวาเลยเนี่ยเอ้า เกมบั๊กเฉย ขนาดเกินใหม่แล้วยังติดลาวาอีกไอ้บ้า โอเคครับไป กินไก่สิ แล้วใครก็มาบีบแต่หน้าบ้านกูเนี่ยโอ้โหมาขายคนขายติมนะครับขอโทษขอโทษ แน่แน่แน่ยังจะบีบอีก ไปครับผม ไม่เอาค่ะเสียงแม่ผมบอกไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ครับผมได้อยู่ครับ ได้อยู่โอเค ชอบด้านไหนสุดเกลียดด้านไหนสุดบินดูแบบคือพี่ไม่เกลียดด้านไหนเลยนะครับบินดูแมพบินได้เลย โอ้โหให้ใช้จรวดนึกว่าอะไร คือพี่ไม่เกลียดด้านไหนเลยครับเพราะว่าเพโหดสุดเล้าในเกม Mini World Map กระโดดโอเคครับเดี๋ยวไปขอเก็บดาวก่อนเก็บดาวแล้วเกมจะจบทันทีปรับ อ้าว เอาแค่ดาวเดียวเองเลย เอ้ายังไม่ทันได้บินดูแมพเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับซึ่งพี่ก็ต้องไปทำธุระ อีกนะครับหลังจากเล่นคลิปนี้ไปก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์กด subscribe กดรูปกระดิ่งกดไลค์ให้ถึง100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับก็ขอเล่นเกม Mini World มั่งนะครับเพราะมันก็เหมือน Minecraft นะครับลิงก์โหลดก็จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปนะครับโอเคเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม